สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Fortune mouse นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะพกทุนมาที่ 15,000 บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ 50 เนาะ แล้วก็ให้มาหมุนแบบ auto นะคะ ทั้งหมด 1,000 รอบนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นทั้งหมด 1,000 รอบนะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าวันนี้นะ feature หนูของเรานะคะ จะมาหรือเปล่านะคะ จะได้ไปเท่าไหร่ ได้กำไรเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิปเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะก็แตกไป 1,000 บาทค่ะ เหมือนจะมานะคะ เมื่อกี้ feature เหมือนจะเข้านะคะ แต่ก็ไม่มานะทุกคน มันต้องได้สักรอบแหละ ก็รอลุ้นนะให้ feature มันเข้านะคะ เราก็จะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะ มาไหมรอบนี้โอ้โหหลอกกันอีกแล้วนะทุกคน มาแน่รอบนี้มาจริงๆแล้วจ้ารอบนี้นะคะสำหรับ feature หนูโชคลาภนะคะ มาแล้วนะคะ มาจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าจะได้ไปเท่าไหร่นั่นเองนะคะลุ้นเลยได้ไปเท่าไหร่นะคะ ยังหมุนไม่ได้นะคะ มาไหมรอบนี้นะคะ โอ้โห ได้มาแค่ 600 เท่านั้นเองนะคะ ยังน้อยไปค่ะ ยังยอมไม่ได้นะคะ ต้องเข้าอีกสักหนึ่งรอบแล้วนะ เอาให้มันแตกใหญ่แตกแบบแตกใหญ่แตกงงอ่ะ มาไหมรอบนี้นะคะ feature ใหม่กันแล้วจ้ะ จะได้หรือเปล่านะสำหรับรอบนี้ หมุนจนกว่าจะได้ มาไหมโอ้โห ยังไม่มานะคะ รอบนี้ล่ะ ยังค่ะ ไปกันต่อ ลุ้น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 มาแล้วนะคะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ ได้ไป 1,500 บาท โอ้โห เสียดายนะคะว่ารอบนี้นะคะอาซอ bet แค่ 50 เท่านั้นเองนะคะ ก็เลยได้มาน้อยไปหน่อยเนาะ ปกติเราจะแบบ bet 100อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารอบนี้นะคะ bet 50 ก็เลยได้แค่นั้นนะทุกคน ไม่เป็นไรเลยนะคะ ก็ได้มาอีก 300 ค่ะ ไปกันต่ออีกนะคะ ตอนนี้นะคะก็หมุนมา 50 รอบแล้วนะทุกคน แล้วก็ได้ตอนนี้นะคะได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรด้วยนะ ได้มาอีก 50 ค่ะ ไหลยาวๆเลยนะคะสำหรับน้องหนูของเรานะคะ รอบนี้นะคะได้มาอีก 500 ค่ะ มาอีกไหมนะ feature จะเข้าไหมนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ ได้มาอีก 30 แตกไปอีก 150 ค่ะ มาอีกไหม เหมือนจะเข้านะคะเมื่อกี้เนาะ แต่ก็ไม่ได้นะทุกคน ได้มาอีก 50 มาแล้วค่ะ ฟิวเจอร์ของเรานะคะ มาจนได้เลยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ไปเท่าไหร่เนาะ ยังไม่มานะ มาแล้วค่ะ ได้ไปทั้งหมด 600 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่ายังได้แบบ ยังแบบน่ารักอยู่นะ แล้วก็ได้มาอีก 80 ค่ะ มาอีก 50 นะคะ ไหลยาวๆเลยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เหลืออีก 10 รอบนะคะ ก็จะครบ 100 รอบแล้วนะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตเฉยเลยนะคะ ได้มา 1,050 ค่ะ อีก 4 รอบนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พอจะได้ทุนคืนแล้วนะคะ แล้วก็ได้กำไรอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าหนูวันนี้นะคะ ก็ฟิวเจอร์เข้าอยู่นะ 2 รอบได้นะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ อาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ